แน่ๆหลังจากที่มีการโอนในส่วนของคดีความรับผิดชอบของกำนันนกเนี่ยนะครับมาให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับอย่างที่เชอรี่บอกไปดูในสองประเด็นสำคัญหลักๆ ก็คือเรื่องของยิงสารวัตรศิวกรหรือว่าสารวัตรแบงค์เนี่ยนะครับและข้อหาการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ด ตอนนี้อย่างที่บอกไปต้องรอความชัดเจนก่อนนะว่าตำรวจที่อยู่ในงาน ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้บิ๊กโจ๊กแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาคุ้มครองด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยถูกไปแล้วหกนายนะครับให้ออกจากราชการแล้วก็อยู่ในเรือนจำแล้วณขณะนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เกิดเหตุแล้วหนีเลย
ค่ะ
กระจัดกระจายหายกันไปหมด
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมีประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นายนะที่จะมีการออกหมายจับหรือว่าจะมีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนะครับโดยเรื่องนี้เองครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันนะครับว่าจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมาใครผิดต้องได้รับโทษโดยกำชับนะครับว่าให้ตรวจสอบในทุกด้านทุกมิติทั้งข้อเท็จจริงในวันเกิดเหตุแล้วก็ข้อกฎหมายด้วยครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ระบุถึงสาเหตุการโอนคดีกำนันนกมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่า คดีมีความเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลครับเป็นเหตุอุกอาจและคดีมีความซับซ้อนจึงเป็นหน้างานของกองบังคับการปราบปรามที่ได้ทำคดีเพื่อความโปร่งใสชัดเจนและตรงไปตรงมาพร้อมยืนยันนะครับว่าการโอนคดีเป็นเรื่องปกติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก่อนหน้านี้ได้ทำงานร่วมกับตำรวจภูธรภาคเจ็ดมาโดยตลอดการทำงานเป็นไปในแนวทางเดียวกันและทำตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ระบุอีกนะครับว่าเบื้องต้นได้ข้อยุติว่าจะพิจารณาในสองประเด็นใหญ่ๆก็คือข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรบ้างในวันเกิดเหตุที่พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์ถูกยิงเสียชีวิตทั้งก่อนขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุส่วนประเด็นที่สองก็คือว่าข้อกฎหมายความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งได้ดำเนินคดีกับตำรวจชุดแรกหกนายที่มีพฤติการช่วยเหลือซ่อนเร้นอำพรางพยานหลักฐานให้ผู้ต้องหาพ้นการกระทำความผิดส่วนตำรวจที่เหลือนั้นจะพิจารณาต่อไปนะครับและอาจต้องหารือกับทั้งอัยการศาลและนักวิชาการว่า พฤติกรรมอย่างไรถึงเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด จึงต้องขอเวลาในการหารือในประเด็นนี้เพราะว่าเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนและมีแนวทางได้หลายแนวทางครับ
คำถามแรกคือตำรวจที่จะถูกเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดอะค่ะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าสิบสามหรือว่าสิบสี่บวกหนึ่งคือรวมผู้กำกับเบิ้มด้วยอันนี้เท็จจริงยังไงแล้วก็ข้อที่สองคือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์สวปรองสวปของสภ.เมืองนครปฐมที่มีภาพว่าไปช่วยนะตอนแรกแล้วอีกทีหนึ่งก็คือไปปิดจุดกลับรถให้กำนันนกอะค่ะอันนี้เราตีความกันได้ยังว่าผิดหรือไม่ผิด ขอบคุณค่ะ
เรียนอย่างนี้นะครับว่า
วันนี้ทางทางสอบสวนกลางเนี่ยก็ จริงๆรับมาตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับเรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดคดีหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่งโอนมานะครับก็โอนตามจากคดีฆ่ามานะครับ แล้ว เรื่องกล้องวงจรปิดเราก็ได้ดูแล้วนะครับ แต่จะเรียนว่ามันก็มีรายละเอียดเยอะมากนะครับเราจะถอด รายละเอียดจากกล้องวงจรปิดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสรุปว่าใครผิดหรือยังไม่ผิดเนี่ย ขอเวลาในการดูอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าขอดูข้อเท็จจริงกับข้อข้อกฎหมายนะครับ ทั้งทั้งหมดเลยนะครับที่ ตำรวจทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเราจะขอดูขอดูรายละเอียดนะครับเมื่อได้ รายละเอียดเราเราจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับจะเร่งให้เร็วที่สุดทำไงเพื่อได้ครบปุ๊บเราก็จะเราก็จะสรุปแล้วจะมีแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดณขณะนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องอีกหนึ่งตัวที่ส่องไปทางงานเลี้ยงแต่ว่ากล้องเนี่ยมันหยุดทำงานไปตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้าในวันเกิดเหตุค่ะขณะที่กล้องวงจรปิดที่เหลือเจ้าหน้าที่จะถอดรายละเอียดทั้งหมดซึ่งการสรุปว่าใครผิดหรือไม่ผิดเนี่ยจะต้องขอดูข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นหลักค่ะด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงซึ่งก็ได้ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะก็พูดถึงกรณีที่ตำรวจเห็นหน้าผู้ยิงกันอย่างชัดเจนแต่คิดว่าเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้าเท่ากับเป็นการสนับสนุนผู้กระทำความผิดหรือไม่ว่าในการประชุมเรื่องของการแจ้งข้อหาละเว้นตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะทั้งตำรวจแล้วก็ประชาชนในงานตรงนี้เนี่ยจะเน้นข้อเท็จจริงว่าณขณะนั้นในวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นบ้างรวมถึงรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆค่ะ
ณเวลาที่มีการยิงกันเนี่ย นะครับ มีเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปดึงปืนออกจากมือเอ่อ ของ ไอ้หน่อง นะครับแล้วก็ควบคุมไว้ ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จะตัดว่า เจ้าหน้าที่บางส่วนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ได้กระทำการหรือไม่กระทำการตรงนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยฉะนั้นในที่ประชุมของเราเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะไล่เรียงตัวแต่ละคนไปเลยนะครับ เพราะว่า ตามไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งวิ่งหนีทั้งอยู่ทั้งอะไรพวกเนี้ย ทำอะไรตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันจะเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็ชี้ชัด ว่าใครจะเข้าหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่เข้า สมมุตินะ ผู้กับว่าวบอกเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตรงยิงช่วยหน่อยอ่ะ มันมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับหรือผู้กับวชิราเนี่ยนะครับ ผมคงต้องในนามของรักษาการ ผู้การทางหลวง คือวชิราผู้กับเบิ้มเนี่ยเสียชีวิตไปนี่นี่เป็นส่วนของผมเองนะครับ ผมก็อยากจะวิงวอนนะครับ ว่าคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่มาแก้ตัวเองได้เลยว่า ตัวเองผิดไม่ผิด แต่เราเห็นกล้องแล้วนะครับแล้วเราก็ ผมเนี่ยได้พูดคุย กับเจ้าหน้าที่ หลายๆคนที่ช่วยนะครับ ผมผมมีความเชื่อว่าพล ผู้กับเบิ้มเนี่ย นะครับ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับณเวลาเกิดเหตุเนี่ยได้เข้าไปประคอง ร่างของสารวัตรสิวนะครับเขาเขาไปหิ้วที่เท้านะครับส่วนส่วนปลายส่วนตัวเนี่ยก็เป็นตำรวจสองคนเมื่อเขาไปเข้าเดินเข้าไปช่วยแล้วเนี่ยแล้วสั่งการด้วยเนี่ยนะครับ เอ่อก็มีลูกน้องเนี่ยเข้ามาสวมแทงแล้วก็พาไปสามคน ตรงนี้มันเป็นเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากการให้ปากคำนะครับก็ตรงนี้ผมขอความเป็นธรรมให้ผู้กับเบิ้มด้วยนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันไม่ได้น้อยใจที่มีการโอนคดีกำนันนกมาให้กองปราบทำแต่ว่าเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันให้ศาลพิพากษาลงโทษกำนันนกให้ได้ซึ่งการโอนคดีให้กองปราบจะส่งผลดีมากเพราะสำนวนเวลาสั่งฟ้องจะส่งไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางใครจะวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นไม่ได้เพราะสำนวนอยู่ในกรุงเทพแล้วที่พูดไม่ได้หมายความว่าจะวิ่งเต้นในพื้นที่จังหวัดนครปฐมได้แต่เพื่อเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งและสิ่งที่จะต้องทำต่อคือการตรวจสอบขยายผลเรื่องการฮั้วประมูลโครงการต่างๆรวมถึงการร่ำรวยผิดปกติและเส้นทางทางการเงินว่ามีการทุจริตหรือไม่โดยจะมีการประชุมในวันนี้อย่างที่บอกไปบิ๊กโจ๊กจะ conference มาจากที่จีนครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องการทำงาน ไม่ใช่ การน้อยใจหรือไม่น้อยใจเพราะว่าการโอนสำนวนไปกองปราบเนี่ยจะส่งผลดีมากเพราะว่าสำนวนเนี่ยมันจะเวลาสั่งฟ้องจะไปที่ สำนักงานอัยการศาลอาญาทุจริตกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะมาวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นไม่ได้นะครับนะเพราะสำนวนไปอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับนะที่พูดไม่ได้หมายว่าจะ จะวิ่งเต้นได้ในพื้นที่ของนครปฐมนะครับแต่ว่ามันเป็นการป้องกันชั้นหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เสียใจน้อยใจเป็นการทำงานร่วมกันนะก็ต้องมองเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือต้องให้ศาลพิพากษาลงโทษกำนันนกให้ได้นะครับวันนี้พยานหลักฐานมัดแน่นสิ่งที่ผมต้องทำต่อคือการขยายผลถึงเรื่องการประมูลมีการฮั้วไหม ร่ำรวยผิดปกติไหมนะครับเส้นทางการเงินทุจริตหรือไม่นะครับ